สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมตื่นเช้าขึ้นมานะครับของวันที่ 18 นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8:30 นนะครับ บรรยากาศคนมาแต่เช้าแล้วตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับมาทุกทั่วสารทิศเลยนะครับตอนนี้เนี่ยบรรยากาศข้างหลังผมนะเป็นทุ่งดอกบัวตองนะครับทุกคนครับ นี่ฮะ ตอนนี้ บานเต็มที่แล้วนะครับก็จะมีบางดอกนะครับที่เหี่ยวก็มีนะครับ ดูฮะ ดอกบานเต็มที่ก็มีนะฮะ นี่ครับ บานเต็มภูเขาแล้วครับตอนนี้ฮะ ตรงนี้ก็ กำลังจะเดินไปถ่ายรูปกันนะครับ อากาศตอนเช้านะครับ ที่วัดได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 14 องศานะครับ เปิดแอปขึ้นมา 14 องศานะครับ เนี่ยรถขึ้นได้หลายคันนะครับมากันสบายนะครับ เช่ารถจากเชียงใหม่มาก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็โอ้ยมีหมาด้วยครับ สำหรับใครที่มากางเต็นท์นะครับ เขาคิด เต็นท์หลังละ 30 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับมีห้องน้ำให้นะครับ สำหรับใครที่จะมากางเต็นท์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ รอบๆของทุ่งดอกบัวตองครับ ที่อำเภอขุนยวมใช่ขุนยวม แล้วก็จะมีแลนด์มาร์คอยู่3ที่นะครับ มีตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เรากำลังจะไปนะครับ แล้วก็ บนดอยนะครับ บนดอยแล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นที่กางเต็นท์ของผมนะครับ ก็มีคนไปถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ ดูข้างบนครับคนเยอะมากๆครับ นี่ขนาดเป็นวัน ธรรมดานะครับ วันพุธนะครับวันนี้ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ ก็จะ แพงขึ้นมาหน่อยครับถ้าเสาร์อาทิตย์ ตรงนี้ก็น่าจะกางเต็นท์ได้นะครับตรงนี้ เพราะว่ามีห้องน้ำให้เข้านะครับ มีห้องน้ำให้เข้า กำลังจะขึ้นไปดูวิวข้างบนนะครับตอนนี้
ได้ฟังยายุ่งกันเนาะ
นี่ฮะ เห็นข้างบนนู่นฮะถ้าข้างบนนู้นถ่ายมานะครับ มันก็จะเห็นกว้าง แล้วก็เห็นเป็นตัวเลขนะครับ ของถนนนะครับ เป็นรอยโค้งอย่างนี้นะครับ นี่บรรยากาศ อากาศวันนี้เป็นไงบ้างร้อนปะ ร้อนไหม ดูครับ บรรยากาศ
นี่อะไรไอ้ล้อมเกียรติไอ้นี่แล้ว ไอ้นี่เราได้ยินไหม